สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาตั้งโดนนะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับ กับช่อนาคนะครับ ช่อบายศรีพญานาคนะครับ แม่เก่านะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา นะครับเหมือนเดิมเทคนิคเดิมๆนะครับ แล้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดให้เบิ่งกันนะครับ เป็นช่อนาคนะครับตองอ่อนนะครับ ปกติสิเฮ็ดแต่อัน เคยเฮ็ดแต่ช่อธรรมดานะครับช่อตองอ่อน มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อนาคนะครับ เทคนิคก็บ่มีหยังหลายนะครับ เดิมๆนะครับ แม็กหน้าแม็กหลัง เรียงนิ้วให้ตรงแม็กให้แน่นนะครับ นุ่งผ้านะครับให้แน่น งานก็สิออกมาสวยมางามนะครับงานก็สิออกมาสวยมางามตัวใบ ช่อบายศรีก็สิอวบสิอ้วนนะครับ แห้งสีกตองใหญ่ ตัวบายศรีแฮ่งอ้วนนะครับ ก็เห็นหลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็คิดฮอดกันบ่เนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดกันบ่บ่ได้พ้อกันโดนนะครับ ก็บ่ได้ไปไสดอกครับแต่ว่าบ่ค่อยได้มีเวลาได้เฮ็ดนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ยุ่งๆนะครับ เรื่อง อยู่บ้านนะครับก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาได้เฮ็ดคลิปนะครับ งานก็พอมีเรื่อยๆนะครับ ต้องเรียงสีดีๆนะครับตองอ่อน งานสิออกมาแล้วสีสิด่างนะครับ พอดีมื้อนี้มีงานนะครับ เขามาถ่ายหนังสือนะครับ ถ่ายรูปไปลงหนังสือประชาสัมพันธ์หมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ ก็อีกบ่โดนก็น่าจะได้เห็นกันนะครับ แต่หนังสือก็บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับ เฮ็ด เขาบอกว่า 10,000 เล่มนะครับ ประชาสัมพันธ์หมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ หมู่บ้านนวัตวิถี ตองหน้าแล้งนะครับ ต้องทำใจนะครับ บ่ค่อยดำแล้วก็บ่ค่อยยาวนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตก แต่ก็สวยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเทคนิคนะครับ สำหรับมือใหม่ก็คือ แงะขนุนทีละข้างนะครับ สำหรับมือใหม่มือบ่ได้แข็งนะครับ แล้วก็เก็บงานนะครับ แบบนี้นะครับ พับเก็บงานนะครับ เอามาพับข้างหลังนะครับ ถ้ามันเลยมาจั่งซี้เราก็พับลงนะครับ แล้วก็แมทให้แน่นนะครับ กรรไกรตัดออกนะครับ ใส่ละกรรไกร เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ช่อนาคนะครับ แม่เก๊านะครับ สำหรับวิธีการดัดนะครับ ก็คือนะครับ บีบนะครับ แล้วก็ดันไปทางหลังนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดัน ดันไปทางหลังให้ตัวบายศรีออดไปทางหลังนะครับ ช่อนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ มือนะครับ ประคองนะครับ นิ้วหัวแม่มือนะครับ จับตรงข้อนะครับ แล้วก็กดลงมานะครับ นี่สิได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ด้านบนนะครับ ดัด เสร็จแล้วดัดปากนะครับ ปากล่าง ให้อ่อนช้อยนะครับ ปากบน ก็สิได้ช่อบายศรีช่อนาคนะครับ นี่ครับ หลุดมือ นี่นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ หนึ่งช่อ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ก็แช่น้ำไว้ มาต่ออีกสักช่อนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอีกสักช่อหนึ่ง มาวางนิ้วนะครับ นี่เทคนิคแม็กหน้าแม็กหลังนะ หลายคนอาจสิบอกว่า เอ้า เป็นบ่จำเป็นต้องแม็ก เปลืองลูกแม็ก แต่ว่าถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ สมควรสิแม็กนะครับ เพราะว่ามือเราบ่ได้แข็ง บ่ได้ชำนาญนะครับ เป็นการล็อกผ้านุ่งนะครับ เป็นการล็อกผ้าห่มที่เอามาห่มนะครับ ตัวตองที่เอามาห่ม เอามานุ่งนะครับ ให้มันแน่นนะครับ เฮ็ดให้นิ้วบายศรีบ่เคลื่อน เฮ็ดให้ผ้านุ่งบ่เคลื่อน เวลาเข้าช่อมันก็สิสวยนะครับ แต่สำหรับคนที่ชำนาญแล้ว เขาก็บ่ต้องแม็กหน้าแม็กหลังนะครับ สามารถเข้าช่อได้เลยนะครับ เอานิ้วมาวาง ผ้านุ่งมาห่ม แล้วก็แม็กข้างหน้าทีเดียวจบนะครับ ส่วนที่มันเกินออกมาสินะ ตัดออกนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีตองเกินออกมาจั่งซี้นะครับ ถ้าเราเฮ็ดรีบๆ เราก็คือพับกลับไป แต่ถ้าเราเก็บรายละเอียดในเราก็เจียนออกนะครับ การเจียนนะครับ วิธีการเจียนนะครับ ให้ตัดจากข้างบนลงล่างนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดแบบนี้อาจสิกรรไกรอาจสิไปโดนตรงข้างตัวบายศรีนะครับ อาจเฮ็ดให้ขาดได้ต้องเข้าใหม่นะครับ ห่มใหม่ เหมือนเดิมถ้ามันจับยากนะครับ มันสั้นแบบนี้จับยาก สอดใส่เข้าไปนะครับ แม็กนะครับ ให้แน่น จะได้บ่หลุดนะครับ ทีนี้เทคนิคตองหน้าแล้งนะครับ ตองหน้าแล้งคือสิสั้นๆ แบบนี้นะครับ บ่ได้ยาวนะครับ อาจสิเข้ายากนะครับ เทคนิคตองหน้าแล้งก็คือ พับหัว พับหัว สองอันต่อกันนะครับ นี่นะครับ สิเอายาวส่ำใดก็ได้นะครับ ตอง เวลาเราหามาแล้วมันบ่มีนะครับ ตองธรรมชาติจากต้นมันบ่ยาว เราก็ต้องใช้ตัวช่วยแบบนี้นะครับ ต่อตองเอา สิเอายาวส่ำใดก็ได้นะครับ ก็แม็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ถ้าบ่ตัดเราก็พับเก็บข้างหลังนะครับ นี่นะครับถ้าตองสั้นมันสิเข้ายากนะครับ สิดึงถึงแค่ตรงนี้ต้อง ทีละฝั่งนะครับ ถ้าช่อบ่ใหญ่ก็บ่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าช่อใหญ่ก็สิเป็นปัญหาตองสั้น เราก็ต้องใช้วิธีการต่อตองนะครับ เหมือนเดิมนะครับตองสั้นก็คือต่อตองพับหัวนะครับ ไอ้พับปลายนะครับ วางประกบกันแล้วก็แม็กนะครับ อาจสิหลายขั้นตอนนะครับแต่ว่าถ้ามันหาบ่ได้อีหลีเราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ เพราะของมันหายากนะครับช่วงหน้าแล้ง นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บงานนะครับ ที่เก็บงานนะครับตองนะครับมาว่างนะครับโป่งทับนะครับ แม็กไว้นะครับ พับ นี่นะครับ ที่การเก็บงานนะครับ พับอีกด้านหนึ่งนะครับ พับลงเป็นสามเหลี่ยมนี้ ก็แม็กข้างหลังนะครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็นะครับ ตัวบายศรีนะครับ บีบนะครับให้มันได้ทรงนะครับ ถ้าเราอยากได้ทรงเป็น หลังแบนโตนูนนะครับ เสร็จแล้ววิธีการดัดเหมือนเดิมนะครับ เราจับช่วงตัวนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณนิ้วที่ 1 ถึง 3 นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งดัน ตัวหัวนะครับ ตรงคอนะครับ ดันกลับไปข้างหลังนะครับ ให้ตัวบายศรีแอ่นไปข้างหลังจักหน่อยนะครับ นี่ครับ แอ่นไปข้างหลังจักหน่อย นิ้วโป้งนะครับ จับตรงคอ นิ้วชี้นะครับ จับตรงหัวนะครับ แล้วก็กดนะครับ ดันกลับมาคืนนะครับ แล้วก็เบิ่งทรงนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ดัน ดัน ครับ เสร็จแล้ว ตรงหัวนะครับ นิ้วชี้นะครับ นะครับ จับนิ้วโป้งนะครับ จับตรง ยอดนะครับ ข้างๆนะครับ ถ้าเป็นตองอ่อนก็ถนอมถนอมจักหน่อยนะครับ งานจะได้บ่ซ้ำนะครับ ถ้าเป็นตองแก่ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ถ้าเป็นตองอ่อนเนี่ย ต้องถนอมถนอมเขาจักหน่อยนะครับ ตอนเฮ็ดนะครับ นิ้วชี้กดทางหลัง นิ้วโป้งกดทางบน ดันกลับนะครับ จับสองมือก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปากบนปากล่างนะครับ ปากบนปากล่าง ดัดให้ได้ความอ่อนช้อยนะครับ นี่นะ ช่อบายศรี ถ้ามันไปข้างหลังเกินไปนะครับ กดลงข้างหน้านะ ก็สิได้ช่อบายศรีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ช่อบายศรีของสไตล์ของนิ้งหน่องนะครับ นี่นะครับ เป็นจั่งใดกันบ้างนะครับ งามบ่ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ กดติดตามที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา เดี๋ยวต่อไปสิพยายามเฮ็ด คลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้กำลังใจหลายก็สิมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับ